สวัสดีครับเรามาเข้าวงจรภาคทฤษฎีกันก่อนนะครับก่อนที่จะไปดู ในส่วนของ การต่อใช้งานจริงนะครับผมจะอธิบายอย่างนี้นะครับทางซ้ายมือผมนะครับ สายดินจากการไฟฟ้านะครับก็จะมาอย่างนี้นะครับ ดินผมมาใช้เป็นสีน้ำเงินแทนนะครับ จะมาอย่างนี้นะครับ มาเข้าในส่วนของแผงด้านบนของเบรกเกอร์ที่เป็น แผงนี้เป็นแผง G bar นะครับ ก็ เข้าตรงนี้ก่อนนะครับเมนนะครับดินที่มาจากไฟฟ้าก็คือเส้นด้าน บนสุดนะครับ ด้านบนสุดเลยครับมันจะมี2เส้นนะเข้าเส้นนี้นะครับก็ค่อยดูนะครับ ถ้าเกิดว่า อาจจะช้าไปก็ทนดูนิดนึงครับ พอดินเข้าตรงแผง G bar นะครับก็จะแยก ไปที่หลักดินนะครับ อันนี้นะครับตอกหลักดินนะครับอันนี้เป็นแท่งกาวนะครับแท่งกาวนะครับหลักดินนะครับ อันนี้ในส่วนของ ดินนะครับอีกส่วนหนึ่งก็แยกออกมานะครับแยกมาเข้าในส่วนของเบรกเกอร์ main นะครับ นี่นะครับแยกมา ด้านบนนะครับเข้าด้านบนนี้นะครับตามลูกศรชี้นะครับ ไม่รู้จะชัดหรือเปล่าเนาะ หากไม่ชัดต้องขออภัยนะครับ ขอขอบคุณทุกการรับชมนะครับยินดีต้อนรับที่เข้ามารับชมนะครับค่อยๆดูตามกันไปนะครับ เสร็จแล้ว ไอ้ดินตรงนี้นะครับก็จะไปภายในของ ในบ้านนะครับในบ้านเราแหละก็จะไปหาปลั๊กนะครับมีกี่ตัวก็แล้วแต่ที่เป็นเต้ารับ เป็นปลั๊กที่มี3รูนะครับ มันจะไปเข้ารูที่3รูนี้นะครับรูนี้แหละครับ เวลาไฟ เกินไฟรั่วไฟอะไรดูดในเครื่องใช้ไฟฟ้าเรามันก็จะมาลงดินที่การไฟฟ้าตรงนี้นะครับที่หลักดินตรงนี้นะครับ อย่าลืมนะครับมาเข้าตรงนี้ก่อนนะครับเมนนะครับแล้วแยก ออกไป2ส่วนนะครับส่วนแรกคือไปลงที่หลักดินแล้วก็ส่วนที่2ไป หาเต้ารับหาปลั๊กรูที่3นะครับอีกส่วนหนึ่งก็ไปเข้าที่เมนเบรกเกอร์ นะครับส่วนในตู้คอนซูเมอร์นะครับ แล้วทีนี้ <coughs> ในส่วนของ N เนี่ย นะครับดินนะครับที่ตัวเบรกเกอร์จะเขียนว่าเป็นตัว N นะครับ หลังจากผ่านเมนเบรกเกอร์เสร็จแล้ว ก็จะ ออกมาเข้า ขั้วต่อ N bar นะครับทีนี้ก็จะเป็น neutral นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เข้ารอตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็น neutral แล้วนะครับ ส่วนไฟนะครับไฟก็จะมาอย่างนี้นะครับ ไฟก็เข้ามาตรงๆที่ main เบรกเกอร์เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ไฟนะครับที่เขียนว่า L นะครับ เส้นล่างของการไฟฟ้านะครับมาเข้าตรงนี้ เสร็จแล้วผ่านเบรกเกอร์ลงมานะครับ ของยี่ห้อ B1 นะ B1 เนี่ยไม่รู้ผมอ่านผิดหรือถูกต้องขออภัยด้วยนะครับ เข้าด้านบนออกด้านล่างนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนยี่ห้ออื่น พอเข้าด้านล่างเสร็จแล้วก็จะมาผ่าน busbar นะครับ busbar ก็แยกเข้า main แยกเข้าเบรกเกอร์ ลูกย่อยอีก ทั้งหมด 6 ตัวนะครับ เข้าตามนี้นะครับนี่อันนี้เป็นแผง busbar อันนี้เป็นน็อตขันนะครับ มันถอดออกมาได้นะครับอันนี้ ขันน็อตออกให้หมดแล้วยกออกมาทั้งแผงเลยนะครับเนี่ยเข้าตามนี้นะครับ เสร็จแล้วออกด้านบนนะครับ main <coughs> หลังจากผ่าน เบรกเกอร์ main แล้วนะครับ ก็จะออกด้านบนนี้นะครับ ก็จะเข้าสู่ภายในบ้านนะครับ อาจจะเป็น 16 20 อะไรก็ว่าไปนะครับ แยกออกไปยกเบรกเกอร์ขึ้นไฟก็จะวิ่งออกไปตามลูกศรชี้นะครับ มา เสร็จแล้ว main ออกไปก็ จะมาครบวงจรกับ neutral ตรงนี้นะครับ อันนี้ ผมแสดงเป็นหลอดไฟง่ายๆกันแล้วกันเนาะติดอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ครบวงจรที่ neutral นะครับ ผ่านสวิตช์นะครับสวิตช์อย่างนี้เนาะ นี่นะครับ ก็คือเสร็จในส่วนของกระบวนการการไหลของกระแสไฟฟ้าในส่วนของตู้ B1 รุ่นนี้นะครับ เนี่ยครับหากผิดพลาดยังไงผู้รู้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันผิดยังไงที่ผม อธิบายไปยังไงก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับ บางทีบางอย่างผมก็ไม่รู้นะครับ จะต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อันนี้ ทีนี้เราไปดูวงจร การใช้ต่อใช้งานจริงกันเลยครับ อย่างงกับ ตู้ที่ผมต่อนะครับ เพราะว่าผมเอาสายไฟของดินมาเป็นเมนแทนนะครับ คือสายไฟเนี่ยผมลืมไปว่าเมนเนี่ยเข้ามา หาตู้อย่าให้ต่ำกว่าเบอร์6นะครับ เบอร์6ขึ้นไปนะครับ เบอร์6แล้วแต่จำกระแสที่เราต้องใช้นะครับ ขึ้นอยู่กับมิเตอร์ไฟฟ้านะครับ อันนี้ต้องไปดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมมีโอกาสมีเวลาเดี๋ยวผมจะทำคลิปในส่วนของสายไฟเมนนะครับ ว่าเราจะใช้สายไฟเบอร์เท่าไหร่กับมิเตอร์ขนาดเท่านี้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูการต่อใช้งานจริงเลยครับ ติดตามกันเลยนะครับ เนี่ยครับ คืออันนี้เป็น ตู้ต่อใช้งานจริงนะครับ เนี่ยครับ ผมขอ อธิบายตาม ทฤษฎีนะครับ คือด้านบนโน้นก็จะเป็นในส่วนของแผง G bar นะครับ อันนี้ก็จะเป็น แผง N bar นะครับ ก็คือ สายสีดำนะครับ ก็ออกมาจากเมนเบรกเกอร์แล้วก็มารออยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ในส่วนของด้านบนนะครับ ขยับขึ้นมาก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็น busbar นะครับตาม ทฤษฎีวงจรที่อธิบายไปนะครับ ส่วนขยับขึ้นมาข้างบนก็ ด้านบนสุดก็จะเป็น G bar นะครับซ้ายมือที่เป็นสายสีเขียวเหลืองนั้นเป็นเมนของผมนะครับอย่างงนะครับพอดีสายไฟหมดต้องเอาสีเขียวเหลืองมาแทนเมนนะครับอันนี้เบอร์10นะครับ แต่พันสเต็ปไว้สีขาวก็คือเป็น N นะครับไฟก็ดินก็คือมาเข้าตรงนี้ครับ ตรงขั้วด้านบนที่เป็นบาร์แล้วก็ลงมาเข้าที่เบรกเกอร์ ตัว main ซ้ายมือสุดนะครับส่วนสีดำนะครับก็จะเป็นไฟนะครับขยับมา ในส่วนของเบรกเกอร์ตัว main นะครับ พอดีภาพมันเร็วนะครับต้องขออนุญาต slow นิดนึงนะครับ เนี่ยครับ N bar ก็ต่อเข้าไปภายใน เป็น main นะครับ ต่อออกจาก N bar ตรงนี้นะครับก็จะเป็น neutral นะครับอันนี้แผงนี้นะครับ neutral main ในส่วนของภายในบ้านเลยนะครับ เนี่ยครับ คลิปนี้ก็รบกวนกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการรับชมนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ขอบคุณครับสวัสดีครับ